ตามแม่ง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
จะต้องเอารถหนีกันคงจะมีเต็มที่สักตัวสองตัวลงอ่ะหน่อย ปืนมึงมี damage หรือเปล่าวะ โอ้ไม่โดนเลย ตัวใกล้นี่ก็น่าจะโดนลาดคิวไปแล้ว เอายังวะ มีคนขึ้นมาหาเราด้วย โอ้ยน่ารำคาญว่ะ นี่จะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักที เสียเวลานั่งลำแม่ง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ไอ้นี่เขาขึ้นรถแบบเปลี่ยน skin แบบต้องรอดอะกูต้องรอดอะ ลูกหมดละ เจอมินิอีกอ้าวยาวๆไปเลยทีนี้กู ยาวๆไปวัยรุ่น ได้มินิมาอีกกระบอกหนึ่ง ลองละ แม่งจะอะไรกับกูนักหนาวะ คงจะฟิลนั้นอะ อะไรของแม่งวะอย่างเงี้ย พอละเลิกแกล้ง มันไม่โผล่แล้วน่ะ มันไม่โผล่แล้วน่ะ ไม่เล่นด้วยแล้ว งอนแล้ว
2,000 years later.
ไปอีเวนต์ดีกว่า ไม่เห็นหน้าเลยครับ หลับตาอยู่หรือเปล่าขอบคุณนะหัวใจหนึ่งดวงครับร้านกุญแจรีบอลนะครับ ดูก่อนมันยังอยู่ป่ะ สวัสดีครับพี่พาร์ทสวัสดีครับดูครั้งแรกในรอบ 81,460 ล้านปีใช่ไหม มันออกไปตอนไหนวะตอนผมคุยกับคนดูเหรอ มันไม่ออกมันอะ ร้องกระตอกออก กระพือปีกร้องกระตอกกระตอกนะ เฮ้ย เป็นตรงไหนวะ โอ้บอก ปวดเลยตรงนี้ ลงครับ ปิดตาเปิดใจเล่นครับผม เอาเลยดอกบัวหมดเลยเอาเลยดอกบัวหมดเลย เกิดไวกันจังนะแก DBS มันของแท้ วู้ สุดจริงมาจับ DBS นี่ 9 นิ้ว
เล่นเก่งมากครับ ถึงไม่ได้ใจเธอแต่ก็ได้ใจคนดูจากอับดุลรอเยส
ก็ยังดี ได้ใจคนดูก็ยังดี ถ้าไม่มีว่าได้ไม่ได้ใจเธอคงจะดีกว่านี้ โอ้ยแม่งแอบแทงกันเบาๆนี่ว่า ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ปืนมันโกง เฮ้ย มันเกิดใช้ไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โหวงอะไรแล้วเนี่ย มอง รู้สึกสว่างสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย อยู่ในสถานที่มืดมนแบบนั้นมานาน รู้สึกดีที่ได้ออกมาเผชิญโลกกว้าง เฮ้ยนั่งไงดีนะเมื่อกี้ไม่เลี้ยวเข้าไปทางบ้านคนรวยอ่ะ โชคดีที่เองเก็บเสร็จ โอ้ ของหนักซะด้วย ทำเพื่ออะไรวะ อ๋อกำเนิดอยู่นี่วะ กำเนิดอยู่ไหนวะ ดีมันกำเนิดแล้วมันไหนอยู่ไหนอะ อยู่ข้างล่างอยู่อ่ะ เดี๋ยว แสดงว่าน่าจะอยู่ข้างล่างครับผม จากระยะเสียง เอ้ยบนหลังคาวะเอาบนหลังคาแล้วมันป่าเข้าห้องนั้นไปได้ไงวะ งง เฮ้ย มีตัวนั่งอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งอีก เสียงข้างบนคืออีกตัวหนึ่งหรือเปล่า จะมีบนหัวอีกตัวหนึ่งที่ได้ยินเสียง นอนอยู่ข้างหลัง นี่ไงจริงด้วย โอ้โห มันหมาเลยครับ พี่เคยแข่งแมปหิมะไหมรู้เหลี่ยมรู้มุมบอ แมปหิมะ แมปหิมะเคยแข่งแค่รายการ Facebook อะครับโปรลีกแมปหิมะรู้สึกว่าจะมีแค่ซีซั่น1กับซีซั่น2นะ แต่ว่าซีซั่น1ซีซั่น2พี่แข่งไม่ทัน พี่ยังไม่ได้เป็นนักแข่งโปรลีกตอนนั้น พี่เข้า วงการที่แรกคือซีซั่น3เลย ตอนนั้นไม่มีแมปหิมะละ แต่รายการ Facebook อะมีแข่งอยู่แมปหิมะ แล้วอยู่กลางวงเลย จะไปไหนอะทีเนี้ย วงก็มีอยู่แค่เนี้ย เจอจุดดีทางนั้นอะ ชั้น2 1ตัว วู้ ยังมันเยอะอีกแล้ว เยอะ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 วันนี้เอาจริงแล้วดีครับใจยาวดีครับ วงแมปหิมะมันชอบบีบไปริมทะเลอ่ะ โคตรกำเลยแล้วแมปหิมะวงมันจะ feel แบบ มันจะค่อยๆบีบนะวง1ถึงวง4มันจะบีบน้อยบีบลงแค่นิดเดียวแต่พอไปวง5มันจะบีบลงไปเยอะเลย ตัวใกล้นี่เป็นไหนวะ ตัว MK ที่ยิงมาไกลอยู่ข้างหินได้ไหม เสียงปืนจากขวา นี้หนึ่งตัว ตัวใกล้ มันเปิดมุมเยอะมากอาจจะตายไปแล้วก็ได้ นี่ปิ๊งปิ๊งปิ๊งแบบออนเซ็นเลยว่ะ หนึ่งตัว ไม่ตาย ไม่บอกยอมตายวง โอ้กูนี่แหละทำให้มันตายวงนั่นไง สี่คน เฮ้ยมันมีอีติ๋มอยู่ตรงนี้อีก ลูกอีติ๋มมันเยอะจังวะ ตึงเกิน ไม่ตึงหรอกใคร30 คิวต้องมาไม่ถึงนะ30 คิวเต็มที่คือ20เท่าไหร่27จ้ะ ยิงไม่ตายเสียดายจังเลยวะ จัดการตัวหลังนี้ก่อนเลยเลย อ้าวอย่าบอกนะตัวหลังแตกนั่นไง โอ้โห เจ็บครับ รอดไหมนี่ตรงนี้ ซ้ายหนึ่ง ยังมีอีกเหรอ อ้าวตายแกโอ้ โอเค ตัวท้ายเจอละ ใส่เลย เด้งอ่ะ นี่ก็รู้ว่าตาย ย้านหลังให้ศัตรูครับผม อุ้ยไฟมันร้อนไฟมันร้อนนี่ หัวแตก เดินเป็นปูเลยนะตะแก โอ้โห กว่าจะติง ยิงจนก้มแล้วพึ่งติ้ง เพิ่งเข้ามาก็23แล้วเหรอ25จบ25พี่ศักดิ์ลิงลมมาไอ้สเต็ปนักแข่งของจริงเอาเขาไม่ลงจริงอย่างนี้ ขอคุยกับไอ้เป็ดหน่อยไอ้เป็ดโดนทำโทษอยู่4 ปี อีก3 ปีกับอีก11 เดือนกับอีก25 วันถึงจะมันลงมาได้ แวะมารายงานตัวโอเคครับผมวันนี้รายงานตัวไม่รายงานแขนรายงานขารายงานมือรายงานพื้นนะ วันนี้เอาจริงจริงครับผม โอ้ชัดๆ